พี่คิดว่าแม่งมีสองป้ายว่ะถ้าตั้งเนี้ยมันต้องเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย แต่สองป้ายมีปัญหาว่ามันไปอยู่ตรงไหนวะ ขอดูบทนิดนึงป้ายมันเขียนว่าอะไร
The Secret ที่นี่เร็วๆนี้
อันเนี้ยต้องวางแผนให้สัมพันธ์กับ ที่โกดังอะว่าป้ายเนี้ยมันควรจะอยู่ตรงไหนแล้วมันจะ
อ่ะ
สองอัน
Insert ข้างล่าง Insert A ขอบคุณค่ะพี่บอล เดี๋ยวหนูค่อยเก็บไม่ต้องก้ม ครับ